สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเราไปถึงที่พักอาบน้ำแต่งชุดเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ที่จัดงานแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ แต่ทีเนี้ย ก่อนเข้า บังเอิญตามันสะดุดเห็นอะนี่ นึกว่าจะไม่เจอกันแล้วมาโปรเจกต์ใหญ่เลยปะจ๊ะ เราเข้ามาในห้างแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหก
ฉันไม่มีชั้นห้าชั้นหกขึ้นไปอีกยังไม่ถึง
จ้า เออชั้นหกขึ้นไปอีก
แต่ฉันเห็นซุ้มของพี่พีกับตากอสนู่นไง
ฮะ เจอซุ้มหนุ่มๆแล้วเหรอ
นู่น
โอเค
วันนี้เขาแต่ง
คนเมื่อกี้
ธีมสดใสมาล่าเริง
นี่ เอ้ย อยู่ไหนวะ หัวบัง
นี่ไง
นั่นเห็นไหม คุณจักรพันธ์
จริงที่จริงที่จริงจะบอกว่าที่จริงวันนี้เหมือนมีของเบิลด้วยเหมือนได้ได้ยินว่าอยู่ชั้นห้านี่ไง
จริงไบเบิลอยู่โซน B
โปรแกรมฮิวใจกับไบเบิลแต่ไม่รู้
นี่เพราะบอกว่างานเนี้ยเขาไม่ให้คนเข้าแต่ว่าเราไปให้บรรยากาศ
อ่าไป
ให้กำลังใจรอบๆงานได้
ใช่เธอก็อย่าทำกล้องสั่นแซ่
ข้างบนเปิดเพลง
แป๊บนึงนะ อันนี้อยู่ไหนชั้นสองปะ
อยู่ชั้นสอง
อาร์ติสวอลทุกคนติดด่านโควิดตายยังขึ้นไม่ได้อะขึ้นมาแล้วไปดูข้างบนกันไป
เราถึงงานแล้ว อุ้ยน่ารักโมน่าไหน นี่ทุกคนได้ลายเซ็นบอสด้วย อ๋อดูแล้วที่บอสบอกจะให้เอาของมาแจกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
น่ารักมาก กับดีวัน
อันนี้เขียนให้ บอส เขียนตรงมุมนี้เลย
เฮ้ ได้แล้ว อันนี้จากบ้านของกัปตันพีทเรานะ นี่เขียนเต็มที่เลย ขอบคุณค่ะ
เขาถ่ายรูป
กระยุมกระยุมน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในงานนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ ใจใจเย็น นี่ทุกคนหล่อ
ลูกชายค่ะ หล่อไหมคะ
<laughs> โอ้โหแดงเรียงฤทธิ์ยิ่งกว่าไหล อ่า
อาจจะได้เจ้าลูกชายจริงมาก
สามสองหนึ่ง มึงกับพี่ก็ดิลูก
ไม่ ไม่พี่ อันนี้ลูก
โอ๊ย
สวัสดีครับ ตื่นเต้นไหมครับวันนี้ ตื่นเต้นไหม ผมตื่นเต้นว่ะ ผมผมบอสโนนะครับ ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ครับสวัสดีนะครับทุกคน พี่พรครับ
อะไรเนี่ยเด็กเสิร์ฟมาดูบูธเหรอ
ครับสวัสดีครับ ผมพี่โยครับ
ที่เสียงดังไม่ใช่หรอกนะ เพราะว่าบอสโนอึลพี่พีทแล้วก็ตาฟอร์ด
พี่ฟอร์ด
เขาออกมาด้านนอก เขามาสัมภาษณ์กันคนเลยแบบเสียงดังงงกันเยอะเลย ไม่เป็นไรหรอกเราสู้เขาไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในงานเนาะ ไอฝั่งนี้เป็นไงเก็บเก็บเสร็จยัง
เก็บก่อนแป๊บนึงใจเย็น
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำการแจกของ giveaway ที่เราเตรียมมากันด้วยเนาะใช่ไหมคุณ
ๆใช่ค่ะ
โอเค เห็นนี่ไหม อันนี้คือเซตชุดจากในเรื่องซีรีส์เลย แล้วก็ เฮ้ย แต่งเร็วมึงเนี่ยฮะ โอ้โห อีห่า
บอกกันถึงจะไม่เข้าชุดทีมกับที่น้องโนอึลกับพี่เขาแต่งเป็นยิปเป็นเกาหลีก็เถอะ ไม่เป็นไรบอกอยู่ไอซีเลยค่ะ
มึงมาเป็นสายบ้านจีนเหรอฮะ โอ้เก็บบรรยากาศงานเล็กๆน้อยๆเอา เพราะว่า เดี๋ยวไว้เราไปถ่ายอย่างอื่นต่อเนาะ
ทริปนี้ยังไม่จบ ทริปนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะคะ
โอเค
ฮัลโหล ตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉิน เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆ ทุกคนก็นัดหมายกันโดยไม่ได้นัดหมายมานั่งรวมกันตรงเนี้ย
ใช่
งกเลยแถมแปลกๆด้วยเพราะว่าถ้าจริงๆเรามานั่งอ่ะการ์ดเขาจะไล่แล้วนะ แต่ดินเขาไม่ไล่
แล้วเขาตั้งเสาแบบเนี้ย หน้าแถวเรามันต้องมีอะไรแน่ๆเขากันคนออกจากบริเวณ
ว่ามันต้องมีแน่ๆ
backdrop ข้างหน้านี้แปลว่า อาจจะ
จะมาเพราะว่าตอนนี้หนุ่มๆเขาอยู่ข้างหลังเรา
ใส่แว่นแล้ว
เอา อย่าอย่าอย่า อย่าวิ่ง ดื้อมากเลยดื้อมากเลย โคตรดื้อเลยโคตรดื้อเลยหยอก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  โอ้โหซูมขนาดนี้รู้รู้เลยว่าเราเม้นใครอ่ะ
พี่ฟอร์ดสู้
เยี่ยมเยี่ยมเวอร์เยี่ยมเวอร์ เออเออ พี่บี หล่อมากครับเปิด
มาตายแล้ว
เดี๋ยวมองเขาเลยขนาดนั้นน่ะ
เงาเงา
ฟ้า ฟ้าฟ้า มองพี่เขาแรงมาก
พี่ฟอร์ดมองอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ
พี่บอส
ทุกคนหล่อมากๆครับ
ตั้งสติอย่าเสียงดัง ร้อน
ตามนั้นแหละค่ะทุกคนเจอฟอร์ บอสโนอึนเขามาบูโซน่านี้กันเมื่อกี้
ถือว่าเราโชคดีมากไม่ใช่เลยหรอกเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะมาอีกรอบนึง ถือว่าโอเคอยู่ดีเลยอ่ะ
โชคขึ้น
ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับไม่ไหวแล้ว
เอางี้ถือว่าเต็มอิ่มกันพอละเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกับลูกถ่ายแล้วก็ giveaway ในงานกันแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวใกล้เข้างานแล้วเราจะ ถ่ายภาพให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปรอกันได้เย้
ท่อนสุดท้ายช่วยผมร้องหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าการร้องเพลงคือความสุขของผมและผมอยากให้ทุกคนมีความสุขของผมครับ เธอมาทำให้ละลายเอาสายตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มอย่ามองภาพที่เธอนั้นอยู่โต๊ะ ใจฉันเปลี่ยน จะเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ สายตาเธอคู่นั้นให้เป็นฉันคนเดียวที่เธอจะมองได้ไหม และที่ฉันไม่อยากพลาดอะไรสักวินาทีที่จะได้มองเธออย่างนี้ เชื่อได้ใช่ไหมเธอหากมองตรงที่เธอชี้เธอจะไม่ไปไหน ถ้าเกิดมองไปบนท้องฟ้ามองกลับมาไม่เจอเธอ ก็คงต้องเดือดร้อนวุ่นวายใจ เธอคือโลกทั้งใบของฉันเธอรู้ไหม ถ้าหายไปก็คงแย่เลยมองไปบนท้องฟ้ามองกลับมาไม่เจอเธอ ก็คงต้องเดือดร้อนวุ่นวายใจ เธอคือโลกทั้งใบของฉันเธอรู้ไหม จะหายไปก็คงแย่ถ้าหายไปก็คงแย่ถ้าหายไปก็คงแย่เลย
ใช่ไหม
พี่พีหรือน้องสกายนะ น้องสกาย พี่พีหรือน้องสกายครับ อ้าววันนี้ทีมฟอร์ดหล่อทั้งฮอลเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับ โอ้จริงเปล่า
ฟอร์ดพี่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 หนาวจังเลยครับ
อ๋อ อะไรนะ หยอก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 กลัวพี่หนาวไง
อย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย
หายหนาวยัง หนาวขอแป๊บหนึ่งอ่าโอเค ขอติดกระดุมแป๊บนึงครับเดี๋ยวโดนหม่ามีด่า
แฟนๆทุกๆคนแล้วอื่นล่ะครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมจริงๆเมื่อวานที่เราซ้อมกันอ่ะก็ยืนอยู่ตรงนี้แต่ว่า วันนี้คนเยอะมากเลย ครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะในฮอลล์นะครับเรายังมีคุณผู้ชมทางบ้านอีกด้วย
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้เรามีการไลฟ์อยู่นะครับซึ่งแน่นอนก็จะมีคนดูอีกเยอะมากๆเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนมุกบ้างเผื่อเผื่อจะถูกกับเขาบ้าง
เออ
พอ
ข้อต่อไปข้อที่สามนะครับ
เชื่อใจผม
สถานที่ถ่ายทำสถานที่ถ่ายทำคิวที่สิ แปด โจทย์มันจะยากไปไหน นะฮะ
ยากไปไหน
ของซีรีส์บรรยากาศรัก The Series คือ location มหาวิทยาลัยของน้องเลและสกายใช่หรือไม่ คิวที่สิบแปดนะผมย้ำนะไม่ต้องหันไปลอกกันไม่ต้องหันไปลอกกันยกเลยยก
เดี๋ยวนะผมขอมองหาพี่เมย์กับพี่เมย์โกรธผมนะ
คิวที่สิบแปดนะ
อ่ะ สิบแปด คือคิวมหาลัยมันหลายวันมากจำได้ประมาณห้าวัน
พร้อมแล้วตอบเลย
เออขำไว้ไม่ได้อ่ะ
อ่ะทุกคนว่าใช่ไม่ใช่ครับ อ่ะโอเคผมจะเชื่อทุกคนครับมาลองดู เออ
โอเคตอบแล้วหันมาครับ มีคนเดียวอีกแล้วครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อ้าวไหนแกบอกว่าจะเชื่อทุกคนไง
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เหรอครับ อ้าวใช่โอ้
โอ้ อ้าวใช่สรุปคุณเปลี่ยนตามทุกคน
อ่ะผมไม่ใช่แล้วกันครับมาไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
อ้าวแล้วพีทเดี๋ยวก่อนทำไมพีทถึงไม่เชื่อแฟนๆ
ครับอ้าว
งั้นใช่ก็ได้ไป
อ่ะใช่ครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นถูกต้องแล้วเชื่อแฟนๆเป็นสิ่งที่ดีแล้วแฟนๆบอกว่าใช่แต่คำตอบที่จริงคือไม่ใช่ จริงๆแล้ว วันที่ถ่ายคิวที่แปดเออคิวที่สิบแปด บอสเขาต้องตอบถูกอยู่แล้วเพราะว่ามันถ่ายที่บ้านพายุ
That's why I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There's so much space between us. Baby, we're already defeated. Everything changed me. And I, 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 I don't think you can save me.
เกิดอะไรขึ้นในใจที่เคยโนแค่จากเป็นคนที่ไม่เคยต้องแพ้ใคร เธอมาทำแล้วไปเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไป คนคนเดียวที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว ใจมันชอบดื้อดึงแบบไม่ค่อยเชื่อฟัง จากกี่คนที่คิดคอยจะห้ามปรามรักนี้ยิ่งห้ามกันใจมันยิ่งลุกลามเจ็บแค่ไหนฉันนั้นก็พร้อม ต่อให้กี่ฝนหรืออะไรก็ไม่กลัว เพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อ กี่แรงพายุโถมซัดมากันให้พอ ก็ชัวร์รักเธอเอาชนะได้อยู่แล้ว ถึงกันที่กายคือใจกับใจเรามาเดิมพันจะเสี่ยงยังไงมาลองดูกันใครจะแพ้ก่อน ถึงการที่กายคือการให้เธอมาเป็นรางวัลให้ทุ่มเทแลกด้วยชีวิตฉันก็ยอมโอ้โอ้ วันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉันและเธอจะต้องจบกัน จะวันไหนจะมีเพียงแค่เรา พอเชื่อได้หรือเปล่า ว่าเธอจะไม่เป็นเหมือนใคร เจอวันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉันและเธอจะต้องจบกัน จะวันไหนจะมีเพียงแค่เรา พอเชื่อได้หรือเปล่า ว่าเธอจะไม่เป็นเหมือนใคร อยากให้เธอนั้นเชื่อฉันดูสักที เป็นคนนั้นของฉันหรือเปล่า เป็นคนนั้นที่ใช่จริงๆ อยากให้เธอได้กอดฉันในคืนนี้ ปล่อยให้ทุกวินาที ฉันจะ
เออทุกคนก็
โอเค เดี๋ยวจะโชว์ routine การเดิน
คอนเสิร์ต
high touch ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ
meeting จบไปแล้ว หนุกหวานมากจริงแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณอ่าหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ตรงนี้หัวตอนนี้นะตอนนี้นะ เราจะเริ่มเดินขึ้นบนบันได ศิลปินจะยืนอยู่บน step ด้านบนแบบนี้นะฮะ
ก็ถือเป็นว่าเป็นการจบ meeting คอนเสิร์ตทุกอย่างแล้ว รอบนี้เป็นต้นไปจะเป็นเกี่ยวกับพวก
step จะยืนอยู่บน ด้านบน
อ่า benefit
เวทีแบบนี้นะครับแล้วก็
ของคนที่ได้รับสิทธิ์เนาะ
เราจะเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็เดินเรียบไปแบบนี้นะฮะใช้มือขวา
ซึ่งตอนนี้ เราก็ ต้องรอไปก่อน
We allow only right hand,
ต้องรอ อยู่ในอาคารไปก่อนเพราะว่าอย่างสิทธิ์แรกเขาจะให้เป็น High Trust Benefit ก่อน
only right hand side, and then touch
ซึ่งเราก็ต้องรอเขาวนไป แต่ประเด็นคือ
high touch สัมผัสแบบเบาๆ
ที่เรามันหายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะเขาจะให้พี่
เราจะเอาให้พี่นัทเซ็น
นัดเขียนด้านหนึ่งแล้วก็พี่ดังเขียนด้านหนึ่ง
โอเค จะอยู่ปะวะ
พี่พี่พี่เขียนลายเซ็นตรงนี้พี่ให้หน่อยหนูจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เก็บเป็นที่ระลึกดีกว่าไหม
ลายเซ็น
เดี๋ยวนะพี่โฮมซิกไอ้นั่นน่ะชื่อซิกแต่โฮมคือใคร เพราะพี่ชื่อปอ อันนี้เหมือนคนป่วยมากเลยนะเมื่อกี้
แต่อย่าลืม
ขอขอรบกวนอีกรอบนะคะ
บอกบอกคนนี้มากี่รอบแล้ว
เขียนไปแล้ว
มาไม่เกรงใจพี่เขาเลยอ่ะ
ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมจะให้เซ็น ได้ค่ะไอ้นี่หนูไปยืมเขามาแล้ว
เอาค่ะ ยืมบูทบูทกับตันพีทมา
อาจจะเขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เฮ้ย เห็นเห็นโซ่แล้วหนู
หาไม่เจอ
เห็นสไตล์พี่แล้วหนูอยากเป็นทาสรักพี่เขามากเลยอ่ะ
ไม่เขาบอกพี่เขาไปแล้วว่า ตัวจริงน่ารักจนเขาไม่กล้าเกลียดเลย
เหรอ
เพราะตอนในเรื่องอะเขาบอกว่าเขาด่าไปเยอะอยู่นะ
อุ้ย ไอ้ฟ้า
เออ ตอนนี้เลิกงานแล้ว เสร็จแล้วสักที
จบงานแล้ว ไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
ออก สนุกไหม
สนุกดี
อันหน้าค่อยไปลุยกันใหม่ คิดว่ายังไงก็น่าจะไปเชียงใหม่แน่ๆแหละ
เออแต่บอกก่อนนะหนุ่มๆทั้งสี่คน งานนี้เวอร์
เด็ดดวงทุกคนบอกแล้วการันตีบอกไม่พลาดหรอก ต้องขอบคุณฉันนะคะ
มึง โอเคโอเคไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวๆเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อน ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า วันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ห้องค่ะทุกคน